ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าครอบครัวฉันก็เป็นแฟนคลับของคุณด้วย
แฟนคลับฆาตกรไฮโซ
ฉันต้องขอโทษแทนครอบครัวฉันด้วยนะ ที่อาจจะทำให้คุณวุ่นวายหน่อยอ่ะ คนเยอะๆที่อยู่ในที่คับแคบก็อย่างนี้แหละ ฉันอยู่ในที่แออัดจนฉันชินละ
คับแคบเหรอ ผมว่าอบอุ่นจะตาย
อบอุ่นยังไงอ่ะ จนออก
ถึงจนแต่ก็มีความสุขใช่ไหม ผมเห็นเวลาคุณอยู่กับครอบครัวคุณแววตาคุณมีความสุขมากเลยนะ
แต่ที่คุณพูดก็จริงนะ เวลาที่ฉันจนตรอก กลุ้มใจ ถ้าฉันกลับไปคุยกับพวกเขา ฉันก็จะรู้สึกดีขึ้น
ครอบครัวคุณนี่เก่งนะ สามารถเอาสวนสนุกเข้ามาอยู่ในที่เล็กๆได้ ผิดกับบ้านผม
ทำไมอ่ะ บ้านคุณเป็นยังไง
บ้านผมใหญ่กว่าบ้านคุณ100 เท่าได้ แต่เหลือกันแค่2 คน คนหนึ่งเกลียดผมสุดขั้ว ผมยังไม่บอกคุณใช่ไหม ว่าเมื่อคืนคนที่ขับรถไล่ล่าเรา น้องชายผมเอง
น้องชายคุณเหรอ
ใช่
แล้วคุณบอกฉันได้ไหมว่าทำไมเขาถึงจงเกลียดจงชังคุณนะ
เรื่องมันยาว ไว้จะเล่าให้ฟังทีหลัง
ฉันจะรอก็แล้วกันเอาเป็นว่าวันหลังถ้าเกิดคุณมีเรื่องกลุ้มใจ คุณมาที่บ้านฉันได้เลยนะ ก็คุณเป็นคนออกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าบ้านฉันเหมือนสวนสนุกอะ
ขอบคุณมากนะ คุณเป็นนักล่าเงินรางวัลที่ใจดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย
ไม่เท่าไหร่หรอก คุณยังไม่เห็นฉันตอนฉันโหด
นี่คุณนักล่า คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมบอกคุณว่าผมไม่ใช่ฆาตกร ผมไม่เคยฆ่าใคร ผมถูกใส่ร้าย ทุกๆคนใส่ร้ายผมทั้งนั้นแหละ จำที่ตลาดได้ปะ
เออใช่ นี่ฉันยังไม่ได้เอาคืนเลยนะวันนั้นน่ะนายยันฉันเกือบตกไปในกระทะกล้วยทอดน่ะ
ผมขอโทษ วันนั้นน่ะผมวิ่งไล่ตามพยานปากเอกของผมอยู่ เขาเป็นคนเดียวที่บอกว่าผมไม่ได้ฆ่าใคร แต่คุณก็เข้ามายุ่งจนเขาหนีไปอ่ะ
แน่ นายกำลังจะบอกว่านายไม่ได้ฆ่า นายหลอกฉันนะป่ะ
ผมบอกคุณแล้วนะ คุณไม่เชื่อเองนะ คุณนี่ดื้อจริงๆเลย
อ่ะ ไปได้ละ
ไปไหน
เอ้า ก็นักล่าเงินรางวัลอันดับหนึ่งกำลังจะล่าโจรนะสิ
อ้าว ไหนวันนี้คุณบอกคุณไม่
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
เอาจริงเหรอ
ล้อเล่นน่ะ
คุณนี่จริงๆเลยนะ
แน่ ค่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้ยังไงฉันให้คุณพัก1 วัน
ชีวิตก็เหมือนการผจญภัยของประสบการณ์ที่ต้องแสวงและต้องสหาโดย
นะ คนเราต้องมีบุญคุณกัน
ข้างจะเดินลำพังอาจพลั้งและผิดทางก็อยู่ที่เราว่าจะเลือกเดินแบบไหน ทางเดินข้างหน้าอาจเจอหนทางที่เราไม่เข้าใจ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนฉันก็พร้อมจะไปกับเธอและพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอ ขอให้เธอแน่ใจ
หมวดนี่หมวดจะมาบอกเขาทำไมอ่ะเดี๋ยวก็โดนด่าอีกหรอก
อ้าว ก็บอกไว้จะให้รู้ไง คราวที่แล้วนะ ผมมาเตือนนะกับหาว่าผมใส่ร้ายใช้อำนาจบาดใหญ่ นี่ คราวนี้เลยเอามาให้ดูจะได้รู้ว่านายเริ่มสงสัยเขาแล้วจะได้ไม่ว่าเราผิดไง
อะไรแต่หมวดเป็นคนบอกผมเองนะ ว่าน้องปาร์ตี้เป็นคนดุหมวดไม่ใช่หนูสมชาย
ก็นั่นแหละ ก็จะไปบอกสมชายไงให้ไปบอกน้องปาร์ตี้
เฮ้ย
ว่าผมอะไม่ผิด
เดี๋ยวแล้วทำไมหมวดไม่บอกเองอะ
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะหมวดอะไรก็ได้นะ แต่อย่าโวยวายผมขอ
ขอติดคุกเหรอ
ครับผมตั้งใจจะเลยหมวดโธ่ล้อเล่งล้อเล่งล่ะแหมใจน้อยไม่ได้
ทีเดียว
ครับ
อย่าโวยวายนะถ้าขืนโวยวายอ่ะน้องปาร์ตี้เขาโผล่มาจัดการเนี่ยผมไม่รู้นะหมวด
นี่
ไม่ต้องมาแซวเลยจ้า
ครับครับ
ตรวจตราตรวจตรา
หลงรักเขาได้เวลา
นี่หมวดรีบมารอให้ครบ7 คนก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนะจ๊ะ
โอ้โหเจ๊ สว่างมันจะครบ7 คนไหมเนี่ย
ไป
ลิฟต์เหรอ
บันได
อุ้ย พอเจ๊ต้องขึ้นบันได โอ้ หมวดนี่2 ชั้นแล้วเนี่ยมันเหลือกี่ชั้นอะ
5
โอ้โหต้อง5 ชั้นยายอ้นนะยายอ้นก็ให้ขึ้นลิฟต์ซักก็หมดเรื่องมาให้เดินเฮ้ย เดี๋ยวมาช่วงหน้าเลยจะกระชากสร้อยให้หมดตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจนะตำรวจ
ทีหลังจะได้ให้ขึ้นลิฟต์ง่ายๆไง
เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุด วางปืนลง
แกวางก่อน
นี่อย่ามายุ่งมาเสียงฉันนะไปไปลุกลุกลุกฉันกำลังเต้นแอโรบิกอยู่เจ๊หุ่นจะได้ดีๆฉันจะไปถ่ายละคร
ไปเร็ว
อะไร
ตำรวจ